มาติดตามการแถลงผลของการพูดคุยสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ 4 นะคะ คณะผู้แทนพูดคุยสันติสุขชายแดนใต้ของไทย แถลงผลการพูดคุยกับ BRN มั่นใจกรอบความริเริ่มรอมฎอนสันติสุข ลดใช้กฎหมายช่วยสร้างบรรยากาศเอื้ออำนวยต่อการเกิดสันติสุขค่ะ เมื่อวานนี้คณะพูดคุยสันติสุขของไทยได้แถลงผลการพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ระหว่างผู้แทนฝ่ายไทยกับผู้แทน BRN ที่ได้พบปะหารือและพูดคุยแบบเต็มคณะครั้งที่ 4 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 31 มีนาคม และวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา โดยเป็นการแถลงผ่านไลฟ์สดเพจกรมประชาสัมพันธ์ และเพจสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย รวมทั้งระบบซูมให้สื่อมวลชนนะคะได้ซักถาม พลเอกวัลลภ รักษณะผู้แทนคณะพูดคุยสันติสุขของไทยกล่าวว่าการพูดคุยระหว่างฝ่ายไทยกับผู้แทน BRN นำโดยอุสตาดอานัทอับดุลเราะมาน มีความก้าวหน้าและมีนัยสำคัญ และเป็นเป้าหมายที่จะนำไปสู่การคลี่คลายความขัดแย้ง สร้างสันติสุขอย่างถาวรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีสาระสำคัญคือ
ส่วนสาระสำคัญนะครับก็คือเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 ได้มีการรับรองเอกสารหลักการทั่วไปว่าด้วยกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุข โดยกำหนดให้มีการพูดคุยและเปิดกว้างในการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อบรรลุทางออกให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ตามแนวคิดชุมชนปาตานี ภายใต้ความที่เป็นรัฐเดี่ยวของราชอาณาจักรไทย ตามที่ได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับทั้งสองฝ่ายยังได้เห็นพ้องร่วมกันในความริเริ่มรอมฎอนสันติสุข ด้วยการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อสันติสุขในห้วงเดือนรอมฎอนเพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติศาสนกิจอย่างปลอดภัย ซึ่งจะเป็นการสร้างความไว้วางใจต่อกระบวนการพูดคุย ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวมีลักษณะต่างฝ่ายต่างปฏิบัติอย่างเกื้อกูลกัน เพื่อลดความรุนแรงในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้พูดคุยถึงบทบาทและขอบเขตหน้าที่การทำงานของคณะทำงานร่วมขับเคลื่อนการพูดคุยในประเด็นสาระ3คณะ ประกอบด้วยคณะทำงานร่วมเรื่องลดความรุนแรง คณะทำงานร่วมเรื่องการปรึกษาหารือกับประชาชนในพื้นที่ และคณะศึกษาร่วมเรื่องการแสวงหาทางออกทางการเมือง โดยมีการมอบหมายบุคคลผู้ประสานการปฏิบัติของคณะดังกล่าวครับ
ซึ่งในห้วงเดือนรอมฎอนฝ่ายความมั่นคงจะลดปฏิบัติการเชิงรุก หันมาเน้นอำนวยความสะดวกและให้ด่านตรวจเป็นจุดบริการประชาชน เพื่อสร้างบรรยากาศเอื้อให้พี่น้องมุสลิมได้ปฏิบัติศาสนกิจอย่างสะดวก เช่นเดียวกันกับทาง BRN ในการลดใช้ความรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอน แต่สิ่งที่ห่วงคืออาจจะมีมือที่ 3 ที่ขัดแย้งผลประโยชน์เข้ามาก่อเหตุ แล้วโยนความผิดให้กับภาครัฐโดยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการปลดป้ายรูปภาพของผู้เห็นต่างตามด่านต่างๆลง ส่วนแนวทางให้ผู้เห็นต่างได้เข้ามาปฏิบัติศาสนกิจในมัสยิด ในช่วง 10 วันสุดท้ายเดือนรอมฎอนนั้น ได้มีการประสานพูดคุยกับผู้เห็นต่าง ผ่านผู้ประสานเพื่อให้แสดงเจตจำนง นักรบพบรักกลับบ้านสร้างสันติสุข ซึ่งจะสำเร็จมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับความไว้วางใจต่อผู้ประสานงาน และขอให้มาด้วยความสมัครใจ เจ้าหน้าที่จะลดการบังคับใช้กฎหมาย เน้นบรรยากาศเอื้ออำนวยให้มากที่สุด
ทั้งนี้ในกรอบรอมฎอนสันติสุขทั้งสองฝ่ายได้สร้างกลไกตรวจสอบร่วมกันผ่านผู้ประสานงาน ทั้งไว้วางใจกันและกันรวมถึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมมือในการตรวจสอบพื้นที่ด้วยครับ